เมื่อคืนนี้ที่ท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดจังหวัดตากค่ะ มีเครื่องบินโดยสารแบบเหมาลำ เอ ที อาร์ เจ็ดสอง หกร้อย เมียนมาแอร์ไลน์บินมารับทหารเมียนมาเพื่อเดินทางกลับไปยังเมียนมาค่ะ หลังจากที่นายทหารเมียนมาทั้งหมดยอมมอบตัวกับฝ่ายต่อต้าน ก็คือกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู และกองกำลังปกป้องประชาชนหรือ พี ดี เอฟ นะคะ ซึ่งได้นำกำลังบุกยึดกองบังคับการยุทธวิธีที่บ้านปางการและบ้านผาลูในเขตเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาได้สำเร็จ ทหารที่ถูกฝ่ายต่อต้านควบคุมมีทั้งยศนายพลจัตวาพันเอก พันโทและพันตรีรวมถึงชั้นประทวนพร้อมกับครอบครัวรวมแล้ว หกร้อยสิบเจ็ด คน แต่หลังที่เครื่องลงจอดและรอนานประมาณหนึ่งชั่วโมงได้รับการประสานจากฝ่ายกะเหรี่ยงว่าไม่มีการปล่อยตัวทำให้เครื่องบินต้องตีเปล่ากลับไปที่เมียนมาค่ะ การส่งเครื่องบินมารับทหารเมียนมากระทรวงการต่างประเทศของไทยได้รับการประสานจากรัฐบาลเมียนมาให้ส่งเครื่องบินมารับตามแผนโดยจะใช้เวลาสามวันนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงเก้าเมษายนแต่เมื่อฝ่ายต่อต้านไม่ยอมปล่อยตัวในกำหนดการวันที่แปดและเก้าก็ต้องยกเลิกไปค่ะ มีรายงานว่าทหารเมียนมาและครอบครัวที่มอบตัวจำนวนหกร้อยสิบเจ็ดคนถูกควบคุมตัวเอาไว้ในเมืองชเวโกโกอยู่ตรงข้ามบ้านวังแก้วตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ส่วนการสู้รบในจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาสงบลงไม่ได้ยินเสียงปืนจากฝั่งไทยเป็นวันที่สามแล้วนะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะเจ้าของเพจ Natty Loves Myanmar อ้างถึงรายงานข่าวจากสำนักข่าวออนไลน์ชื่อดังในเมียนมานะคะโดยรายงานอ้างแหล่งข่าวในกรุงเนปิดอร์ว่าเครื่องบินเมียนมาที่มาลงจอดที่สนามบินแม่สอดเมื่อคืนเป็นเที่ยวบินขนเงินจากธนาคารในเมียวดีค่ะ คุณสุนัยผาสุขที่ปรึกษา Human Rights Watch ประจำประเทศไทยชี้ว่านี่คือการส่งสัญญาณอันตรายค่ะเพราะมีข้อสังเกตว่าการอพยพกำลังหมายถึงการเตรียมปูพรมโจมตีอย่างรุนแรงในเมียวดีที่อาจจะส่งผลต่อพลเรือนอย่างรุนแรงหรือไม่ ในขณะที่คุณรังสิมันต์โรมก็โพสต์อยู่ใน X ค่ะตำหนิการยินยอมให้ใช้สนามบินของไทยว่าเป็นการชักศึกเข้าบ้านและชี้ว่าหลายฝ่ายกำลังกังวลว่านี่คือการเตรียมย้ายเจ้าหน้าที่ของเมียนมาเพื่อระเบิดปูพรมเคลียร์พื้นที่และอาจจะนำมาสู่วิกฤตผู้อพยพ และนานาชาติอาจจะมองว่าไทยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ค่ะ คุณกนวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมซึ่งได้รับคัดเลือกให้เป็นกรรมาธิการว่าด้วยการส่งเสริมการเคารพกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศก็ออกมาแสดงท่าทีผ่านโซเชียลมีเดียเช่นกันนะคะเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยถึงการกระทำบริเวณชายแดนด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและจังหวัดเมียวดีของเมียนมาค่ะ ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดบริเวณชายแดนไทยเมียนมาที่บ้านริมเมย ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ยังคงเปิดให้ใช้บริการได้ปกตินะคะ มีชาวเมียนมาที่ใช้ Border Pass และหนังสือผ่านแดนเหมือนเดิม ส่วนหน่วยงานด้านความมั่นคงก็ยังคงติดตามการข่าวด้านชายแดนอย่างใกล้ชิดค่ะ